แม่กินปลาหมึกโอ้แม่กินหมูยอลูกกินปลาหมึก
เว้ากลับหลัง
<laughs> หมดตัว ป้าน ได้ยำได้หรอ
โอเค
ไปละสแม่มาเด้อ
ลมปากบ่
ลมไม่ลมไม่ได้ไม่เหี่ยมไม่พอ ปากกาหันผักใส่
<laughs> ยันยำบ่ได้
อันนี้มันช่วยไงได้เด้
แม่น อ่อน
แต่ว่าอันนี้ที่
ถ้าตัวเสียจะเอาเบิดเส้นก่อน
โอ้แบบเบิดหมดเนี่ย การเอาละ
เริ่มได้แล้วบ่ สวัสดีค่ะ ยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามากินเมนูตำหมูยอใส่ปลาหมึกพี่น้อง มา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับตะไคร้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อมาสิกินให้เบิ่งพี่น้อง
ตำเองบอกเขาแน่
ตำเอง ลืมแนะนำผัก
ผัก
บักเลดิสก็มีบักแตง
แตง
มีหมักถั่วพูมี
หลายอย่าง
ผักสลัดแล้วก็ผักอีหยังบวน
ผักสลัดเขียว
ผักออร์แกนิก
ผักนอก
ผักนอกพี่น้องมื้อนี้ผักหลายอย่างเพราะว่าย่านอ้วนพี่น้องก็ได้กินผักหลาย
มีแต่ปลาหมึกกับหมูยอนะครับทำไม
สิกินให้เบิ่งบัดที่น่ะ
ตำเองสูตรยายรวย
ตำเองสูตรยายรวยคนโก้
ตำเอง
สุริโยบ้านทง
<laughs> บริษัทตำเป็นไง
เดี๋ยวพันอื่นลงท้อง
ว่ายรสชาติเป็นไงรสชาติฝีมือเจ้าของ
เป็นสิเลยพี่น้อง มา
ตากล้องไปกินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีครับเฮียตำหำใหญ่เด้อครับเด้อ มากินตำหมูยอใส่ปลาหมึกครับมีสองอย่างปลาหมึกกับหมูยอครับและผักหลายอย่างมื้อนี้ ถ่ายเบิ้งแล้วก็กดติดตามด้วยครับเด้อ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อนี่ครับปลาหมึกครับปลาหมึกไง มันตำให้หน่อยมัน หนวดปลาหมึก ผักได้อยู่มื้อ
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ใส่มือมันต้องแซ่บ
มันตั้งโลกทุ่ง
นั่น ซอสเอามาไว้ช่วยดอก ปลาหมึกไงหนวดปลาหมึก
ยำแรกบ่
นี่ผัก
มันไม่แข็ง
ผักจานเนี่ยกินได้จานนั้นก็กินได้ ก็จะมา ได้ด้วยตำแซ่บครับ
มื้อนี้ถึงใจมื้อนี้
เพราะว่าผมเป็นเชฟ
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะหัว
กระทะไฟใหม่
กระทะทองแดงมาครับ
บรรยากาศกับย่ำแรงคือเก่าเลยพี่น้อง
นั่น
หลังตลาดสายใต้คือเก่าละ
ผักนอก
คนกำลังมารถกำลังหลายเรื่อยๆอยู่
ยับกล้องไปมั่วบ่ได้มันสิติดปืนครับ เขาไปท่าติดปืน
อ่า
เจ้าคลิปมันจะว่าเรียนหนามกฎหมายไหม
หมักทั่วผู้พี่น้อง
ผักสลัด หมูยอมันหั่นแบบไม่ได้มือเนี่ย
แน่น เนี่ย
หั่นแบบยาว
เนี่ย อ่ะ
หมูยอนี่มันปลาหมึก ปลาหมึกมันออก
อ่าอืม
นี่ปลาหมึกออกแดงๆ หมูยอขาวๆโอ้เผ็ดใส่ได้อยู่
อืม วายของทะเลมันต้องเผ็ดตัว
หมูพาย
อืม
ของมักบักแดง
ผักมาตาไฮหน้าพี่น้อง
ผักนอก
อืม
นี่อย่างครับ
จำนี่ละมันติดมือแม่มันเลยมาติดผัก
มันน้อยลง
อืม บางยำได้บ่หมากนี่ก็ได้ อืม
เดดิด
ผู้ใดคนก็ยำเขาเค็มมีแขวเนาะ เขายำเบิดหน่วย ของยำบ่ได้แล้ว
แซ่บ เมื่อนี้เพิ่นตำเผ็ดครับพี่น้อง บางเพิ่นสิกินเบิดบ่เพิ่นตำเผ็ด
บ่เบิดแล้ว
เผ็ดบัดนี้ไปกินแต่ผักผักผักอิ่มผักมาเลย
อืม มันเผ็ดเด้อ เขาเผ็ดบ่ได้
กินผัก
มันนั่นๆมันขาว
กินผักแก้เผ็ด ขาวเรานี่มันขาวเดียวเบิดนี่น้อยนี่
กินด้วยปลาหมึกมึงอ่ะ
จังว่ากินปลาหมึก
อืม
ก่อนบ้านอิ่ม
น่ะพี่น้อง ตอนไงอืม
ถ้าแม่กินตาหมูยอมันยำไง
อืม เนี่ย
นี่ข้าวกับห่อปลาหมึกนี่ หนวดเบ้อเร่อได้หนวดล่ะ แต่มันยำยากมันยำได้หรอก
อะไรแล้วแม่ยำตอนนึงแล้วเดี๋ยวขายถิ่ม
มา
ไม่ ไม่หยัง
ถ่ายคลิป
ไม่ถ่ายคลิปน้ำกันได้เมาแล้ว
แมวเหมียวครับวันนี้ปลาหมึกกูใส่
อืม
นี่บ่นี่บ่ มือดีกัน
อืม
มือจะกินหน่อยเหมียว
นี่หรอก
น่าจำ เมื่อเขากินไม่กระดูกบ่มา
อืมมือกินดูไก่อ่ะ
บักถั่วปีโอ้บักถั่วพูมา
อืม อืม น่ะ แซ่บ มื้อนี้แซ่บ
เผ็ดถึงใจ
อืม อืม
ปากเริ่มโปแล้วพี่น้อง
เริ่มแดงแล้ว
คนบ่มักกินเผ็ด
ตาคันเขาเฮ็ดนี่เขาบ่ว่าบ่เผ็ดเด้น่ะ
โอ้ยสมักกินเผ็ดเนาะ
อืม
ขี้ข้านหูพาไปกินเผ็ดหรอ
อืม
ผักกระล่างย่างดีนะครับล่างทีละใบหมดเนี่ย ล้างหูเทละใบละใบเลย ไม่ได้ล้างแบบร่วมเด้
อืม
ถ้าเขาจะเอื้อนล้างอย่างดีเนาะ
โอ้สองตอนเลยพี่น้อง
โอ้
เอา
มอมคูเลยบ่
อืม
นี่ ตอนเดียวพอมันยำไม่ได้
อืม
เราเข้าปากก็บ่ถือ น่าอะไร ป้าหนวดปลาหมึกยังไม่ใหญ่เลย
มีซื้ออยู่แม่จำซื้อบ่ได้
อะไรมึงอ่ะ
อืม ปลาหมึกอีหยังบุซื้อมัน
หมึกทาโกะ
อืม ปลาหมึกฮาโกะ
เอามาแต่ง
ผักตลาดนี่มันอ่อนดี
มันสดเนี่ยมันไปรวมมาให้มาแกง
อืม
มันสด
เก็บมาจากสวนใหม่
มันไม่ได้ซื้อมาตลาดมาขายมันเก็บมา
ๆอืมเก็บมันหัว
สมผู้เฒ่าผู้แก่เขาเก็บมาบ้างตลาดขาย
แม่น
ตลาดบางแคเป็นตลาดส่ง
แม่น
มันแจมันแต่บ้านนอก
อืม
เดี๋ยวไปสดไปเลย
ตัวสิมาผีมันเหี่ยว อืม อ่า ว่าสิซื้ออันแบบเขาห่อตองมาตำอยู่ มันแพงโพด ห่อละ30 บาทบัดแก้วออกได้น้อย
วะหมูยออุบลแพง
ๆอืมแพง
มันมีแต่หมูแป้งมันบ่หลาย
อืม แต่ว่าหมูมันแพงแต่ว่ามันแพง ตรงนี้มันแป้งหลาย
แม่กินปลาหมึกโอ้แม่กินหมูยอลูกกินปลาหมึก
อืมเว้ากลับหลัง
<laughs> หมดตัว ห่วยเอาเบิ้ลเดี๋ยว
อืม
ว่าจะเป็นเงิน
เออ
ว่าจะมันบ่ผิดกฎหมายพี่น้อง
อืม
บ่ผิดกฎหมายบ่โกงไผมา
แม่น
บ่คือบางคนพูดเลยอ่ะ <laughs> ผักหาง
ปากทาง
ป้าน ได้ยำได้เหรอ
เออ
เดี๋ยวละเศร้าแม่ก่อนเด้อ
ลมปากบ่
ลมมันลมเลยมันเหี่ยมไม่บ่
อืม
บ่กล้าหาเราผักใส่
<laughs> ย่านยำบ่ได้
แล้วก็ซอยใหญ่บางอย่างแบบ
เนาะ
อันนี้มันซอยใหญ่ได้เด้
แม่นมันอ่อน
แต่ว่าอันนี้จี้
อืม ถ้าตัวเสียว่าสิเอาเบิดเส้นกว่า
อ๋อแบบเบิดมันเนี่ย
อืม
เหลือ กัดเอาละ
อืม
อ๋อ เนี่ยแบบนี้นะพาไปพี่น้องเลย โอ้ เบิดอยู่เพราะว่ากินแต่ตอน
แม่นอยู่ ยำแล้วก่อน
บ่กินบ่กินผัก
จักหน่อยก่อน อืม
เอาลองเบิ้ง
บ่แหลก ดูกินแต่น้ำมัน ว้าเผ็ด <sighs> หลบมุมกันเผ็ด อิ่มแล้วเว้ยบัด
อยากกินผักอะไร
กินผักได้ นะพออยู่เตีย
เอาเลย
บัดนี้ สวัสดีค่ะลาดาบัดนี้พี่น้องมันเผ็ดสิไปกินน้ำ
มึงหนาวแล้วแบบ
<laughs> ช่อง Music Channel ผู้ใดเขาว่าเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนให้คลิปเด้อท่านผู้ชมจงดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดจังไดสมดังปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุครับลาแล้วครับซ้ำนี่นะครับเพจเราฝากไปกินน้ำครับผู้ใดเบิ้งกดติดตามด้วยครับเด้อ ซ้ำนี่นะครับไปไปไปสาธุ เพชรเพชรเพชร เราจะข้ามก่อนนะ ไปบิดก่อน
ยังเสียบอยู่
ดีเจเยเจ็บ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 